ตอนนี้ตู้เชื่อมพึ่งเข้ามานะครับผม ก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับเพื่อนๆช่างทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาราบอส หกสี่นะครับผม อาการเบื้องต้นเจ้าตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กปุ๊บ เบรกเกอร์ตัด แสดงว่ามันจะต้องมีตัวช็อตอยู่ด้านในอาจจะเป็นไดโอดปิดหรือไม่ก็สวิตช์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ตอนนี้เราแกะมาแล้วแล้วก็ดู พื้นที่ภายใน นะครับ อันนี้สะอาดผมได้ทำการ เอ้ยผมได้ทำการทำความสะอาดไว้แล้วนะครับผม นี่เตรียมไว้แล้วนะครับผม เพื่องานโดยเฉพาะ ดู การ ทำงานของวงจรแล้วก็การ ผลิตผลิตนะครับการใส่อุปกรณ์ นะครับผม จุดที่ผมจะเช็คก็คือ จุดนี้สวิตช์นะครับผมแล้วก็ไล่มาที่ ไดโอดบิดนะครับผม เพราะว่าตู้ตัวนี้มันตัด มันอาจจะเกิดจากบอร์ดตัวล่างที่เป็นบอร์ด C filter นะครับผมเป็นบอร์ด อะไรเป็นบอร์ดบอร์ด บอร์ดกรองไฟแล้วก็ ไดโอดบิด มันจะทำให้กระแสสลับเป็นกระแสตรงแล้วก็จ่ายมามามาเข้าบอร์ดบนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะบอร์ดล่างกัน โอเคเพื่อนช่างครับอันนี้ก็ถอดมาแล้ว นี่เป็นบอร์ดล่าง สี่ มีอยู่สามตัว รีเลย์ ไดโอด อาร์ สี่สิบเจ็ด โอห์ม อ่า สิบวัตต์นะครับนะครับผม สิบวัตต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คไดโอดก่อน สรุปว่า เดี๋ยวช็อตนะครับผมขึ้นศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือ ช็อตนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะ เจ้าตัว ไดโอดบิดนะครับผม อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ เบอร์ เอส สองห้า วี บี หนึ่งร้อย นะครับผม ตัวใหม่จะเป็นเบอร์ เค บี พี ซี ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าสิบแอมป์ หนึ่งพันโวลต์ เจ้าตัวเก่าจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้าแอมป์ หนึ่งพันโวลต์ แล้วก็อย่าลืมใส่ซิลิโคนระบายความร้อนด้วยนะครับ เพื่อนๆช่างทุกคนนะครับผม จะมันจะติดมันจะติดกับตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ก่อน โอเค เพื่อนๆช่าง ตอนนี้ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ดูจะ โอเคนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูนะครับผมว่ามันจะติดหรือว่ามันจะตูมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันกับ อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับลืมไป สวิตช์ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับผม เพราะว่ามันตุ้มเลย มันตุ้มเลยนะครับผม ลูกค้าบอกมันตุ้มเลย สวิตช์มันไหม้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราประกอบดู ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสียบปลั๊กก่อนเดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กนะครับ ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะบุ้มบ้ามขึ้นมา ไม่มีใครช่วยนะครับผม ไม่เป็นไร เรามีหลอดไฟ เซฟตี้ เครื่องติดนะครับผม ปิดนะครับ โอเค เปิดใหม่ หลอดไฟติด ลีลีนะครับผม ลีลี ลีลีนะครับผม พัดลมทำงาน เดี๋ยวเรามาเช็คไฟหน้าตู้นะครับ สี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อตรงที่ปลั๊กเลยนะครับผม อันนี้มันต่อผ่านหลอดอยู่ โวลต์มันอาจจะตกนะครับผม โอเค ปิดก่อน มา เช็คไฟนับดู หกสิบโวลต์นะครับ ปกติ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเรามาเก็บข้อมูลนะครับผม MOSFET จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น ห้าสิบ อี นะครับผม ไดโอด ดี เก้าสอง ขีดศูนย์สอง ขีดศูนย์สอง ดี เก้าสอง ขีดศูนย์สอง capacitor เบอร์ สี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด อ่า ภาค switching K MOSFET จะเป็น เค สองหกหนึ่งหนึ่ง อ่า ตามนี้นะครับผมจะเป็น ชุด switching จะเป็น อ่า ทรานซิสเตอร์ แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ภาค ผลิต อ่า ความถี่ เป็นภาค ไอ ซี ผลิตความถี่ผลิตเครื่องนะครับผมเป็น K เค เอ สามห้าสองห้า ก็ปกตินะครับ ส่งมาได้สี่ตัว แล้วก็ ขยาย แล้วก็จ่ายเข้าไปที่ เจ้าตัว MOSFET จะเป็นค่าละ สี่ตัวนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวตัวล่างจะเป็นสองตัว หม้อแปลงจะมีสองขดอยู่ด้านในนะครับผมนะครับผม ตู้ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นระบบ ค่อนข้างที่จะเป็นระบบ standard ของของตัวเก่าเลยนะครับผม ของตัวเชื่อมรุ่นเก่าๆเลย อินเวอร์เตอร์รุ่น standard สาม สามบอร์ดนะครับผม ถือว่า ปิดงานได้นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆช่างทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ช่องนาราบอทนะครับผม นาราบอทโคซี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ